แล้วสวัสดีครับนี่อยู่กับผมต้นน้ำคุงวันนี้เราก็อยู่กันในรายการ รายการนี้ไม่มีนะฮะมันไม่ใช่รายการนะฮะคือวันนี้อยากเล่นเกมอะไรก็ เอามาเล่นโชว์ไปงั้นแหละนะ ก็วันนี้ขอพาทุกท่านเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Reset Connect RE:dive นะฮะก็เป็นเกมแนวไหนก็ผมเคยแคสไปแล้วหนึ่งที นะก็สามารถหาดูได้เลยนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปทำอะไรกันเนี่ยขอไปเปิดกาชากันหน่อยดีกว่า ก็สำหรับตัวนี้นะฮะผมมาได้กี่วันแล้วไม่รู้นะแต่ว่า เพิ่งเข้าได้2 วันก่อนเอง ที่เข้ามาดูแล้วรู้ตัวนี้มา ก็เวลานะตอนนี้ที่มาอัดก็3 ทุ่มจะเอ้ย5 ทุ่มจะเที่ยงคืนเลยนะฮะ ก็จะขอมาเปิดกันเลยแล้วกันนะเตรียมเพชรมาสุ่มวันนี้เลยทีเดียวนะเนี่ย ไม่เป็นไรโอกาสดี2 ครั้งนะฮะ โอเค โอเค เปิดอีกรอบจัดไป โอ้โห เกลืออีกแล้ว วันนี้เจ็บหนักว่ะ <laughs> ยังเว้ยยัง เหลืออีก ตุ่มนึกว่าจะหมดเลยอะตัวเนี้ย เหลือเท่าไหร่ก็สุ่มแค่นั้น ก็ถ้าถามว่าเกลือขนาดนี้แล้วเราจะเอาไอ้เกลือนั่นน่ะเอาไปทำประโยชน์อะไรก็ ขอเลือกตัวละครที่ผมจะอัพก่อนแล้วกันนะ คือมันเกลือแล้วเราก็เอาไปแลกหินนี่แล้วกัน ในที่ร้านค้าเลย นี่ร้านค้าเอาไปแลกเพื่ออัพดาวให้ตัวละครนะฮะ ก็ตัวละที่ผมอัพอยู่นั่นคือน้องโคโคโระนะฮะเอาไป ได้ผนึก70 อัน คือมีเท่าไหร่ผมอัดหมดนะ นี่ ยังไม่พอว่ะ ก็คงจะต้องเป็นรอบหน้าแล้วแหละ ก็มาตอนนี้ผมขอพาทุกท่านไปตีกับชาวบ้านกันก่อนแล้วกันนะฮะก็กดไปที่ Battle Arena นะ นี่มาเลือกคู่ต่อสู้กันเลยดีกว่า อันนี้แล้วกัน นี่ก็คือทีมของผมนะ ทีมเขามี3ดาว3ตัวเหมือนกัน ทีมเราก็มี3ดาว3ตัว จัดไป ซึ่งทีมใหม่นี้มันต่างจากทีมเก่านะฮะ ทีมเก่ามันเป็นยังไง ใครที่ดู EP เก่าก็น่าจะรู้นะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ย อย่าน้อยหน้าสิ ไม่ เฮ้ย เราต้องชนะสิวะ ลุยกันเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทำไมแววแพ้มันสูงจังวะ ไม่ เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่า อย่าคิด ริอาจ สู้ ถ้าหาก ไม่พร้อม มา แพ้ไปแล้วขอตัวนี้แล้วกัน โอ้ อยู่ในช่วงคูลดาวน์อ่ะ ช่างมัน เอามีกี่เพชรก็ช่างมัน ขอให้ได้แก้แค้น อันนี้อ่อนไปปะเนี่ย เดี๋ยวรังแกครับ อันนี้มันหนักกว่าเดิมอีก1ดาวทุกตัว อันนี้พลังต่อสู้เราไม่ไหวอะครับ ก็เอาตัวนี้แหละครับ เพราะว่า <laughs> กลัวแพ้ เมื่อกี้ก็โชว์กากไปตาหนึ่ง มาคราวนี้ต้องชนะเว้ย แท้งที่ผมใช้ค่อนข้างดีเลยนะ ตอนใช้อันตีนี่คือแบบตีไม่เข้าอะนะ มันอะตีเราไม่เข้า ผมค่อนข้างชอบ โอเค เนี่ย อันติ damage จะเป็น0ทันที แต่มันก็แล้วแต่คนนะว่าจะจัดทีมยังไงนะฮะ มา เราไปตะลุย นึก quest หลักเหรอ ไม่ ขอฝั่งนี้แล้วกัน เพราะ quest หลักผมไม่ไหวนะฮะ อ่ะ ก็จะปล่อยมันเล่นไปแล้วกัน เอาละ จัดการมันพ่อแม่พี่น้อง แท้งผมตอนนี้ก็เลือดเหลือกระติ๊ดดึงแล้วเนี่ย ไปมันนะพี่น้อง เกมนี้ระบบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรแหละนะ ก็ เป็นเกมที่ทำให้ครั้งหนึ่งผมติดนะ ติดเกมนี้นะ ก็ถ้าเทียบกันระหว่างเกมนี้ ติดตอนแรกอะติดเกมนี้ แต่พอไปรู้จักกับเกมGenshin Impact ก็ไปติด Genshin Impact นั่นแหละนะ สนุกดีทั้งคู่นะ แต่ว่าเกมมันคนละขั้วกันเลยต่างกันมาก skill ของไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้รู้อะไรมากนะฮะ จัดไป จัดไปกระทืบมันพ่อแม่พี่น้อง แต่ละทีมแต่ละคนก็จะจัดทีมไม่เหมือนกันนะฮะ มันแล้วแต่คนที่จะจัดเลยว่า เอ้ย เราจะจัดทีมยังไงอะไรนะฮะ แต่ผมจัดอย่างนี้ดีกว่า เพราะผมชอบนะ แต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าตีแบบนี้ก็ไม่ได้ work อะไรประมาณนั้นหรอกนะ มีตัว heal เสริมพลัง มีตัวเสริมพลัง แล้วก็ยังมีตัว heal เป็นตัวนี้ แล้วก็มีตัวเสริมพลังเป็นโคโคโระ แล้วก็มีแท้งเป็นจุนใช่ไหมอ่านว่าจุนตัวจุน ส่วนอีกสองตัวก็ใส่มาเฉยๆ อันที่จริงก็เอาไอตัวที่มันปล่อยดาวเมื่อกี้เนี่ยแหละมาเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ ulti เป็น damage นะฮะ ส่วนไอตัวผู้หญิงอันนี้ ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนะฮะ แทบจะเรียกได้ว่าเอามาแทนแคร์ เพราะว่า ไม่ได้อัพแคร์นะ แคร์หรือแคร์วะ ก็ยังไม่ได้ไปหาที่ที่แท้จริงอะนะ อ่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากเล่นเกมนานนะฮะ เดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อเอานะฮะ ผมรู้ว่าใครที่ดูเล่นเกมนานๆมันจะเบื่อเว้ย ยิ่งดูยิ่งนานยิ่งเบื่อนะฮะ เพราะฉะนั้นขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ บาย